ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านคอท่อนน้อย แหล่งเรียนรู้ที่จะพัฒนาอนาคตของทุกคนไปพร้อมกัน ก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้ พร้อมดูแล เติมเต็มความรู้ และปลูกฝังคุณธรรม ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง เริ่มที่โรงเรียนบ้านคอท่อนน้อย เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ขอเชิญรับชมรับฟังวิดีทัศน์แนะนำโรงเรียนณบัดนี้ โรงเรียนบ้านคอท่อนน้อยตั้งอยู่ที่ 445 หมู่ 3 ตำบลบ้านคออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นประเภทโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านคอท่อนน้อย บ้านหนองปอ บ้านโนนลาน และบ้านโนนเรือง จำนวนครูและบุคลากร 23 คน ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 15 คน ครูธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน นักศึกษาปฏิบัติการสอน 2 คน นักการภารโรง 1 คน แม่ครัว 1 คน ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 145 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านคอท่อนน้อย มีการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคนดีคนเก่ง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข พันธกิจโรงเรียน 1. จัดการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ 2. ปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด 3. ส่งเสริมคุณธรรมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกด้าน 4. พัฒนาการทุกฝ่ายให้สามารถจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. จัดกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารจัดการโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 6. สร้างระเบียบวินัยของนักเรียนโดยกระบวนการสภานักเรียน เป้าหมายด้านคุณภาพผู้เรียน 1. สามารถเกณฑ์ผู้เรียนเข้าเรียนได้ครบ 100% 2. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ 3. ยกระดับผลการเรียนให้สูงขึ้นไม่ต่ำกว่า5%4. เน้นกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และใช้ในการดำเนินชีวิตได้ 5. นักเรียนทุกคนมีระเบียบวินัยโดยกระบวนการสภานักเรียน เป้าหมายด้านการจัดการเรียนการสอน 1. ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยึดหลักผู้เชี่ยวชาญเป็นสำคัญ 2. ครูทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และนำผลวิจัยไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน 3. เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมที่หลากหลาย 4. เน้นการสร้างระเบียบวินัยของนักเรียน โดยกระบวนการสภานักเรียน เป้าหมายด้านการบริหารการจัดการศึกษา 1. สามารถเกณฑ์เด็กเข้าเรียนครบ 100% 2. วิเคราะห์และนำผลการดำเนินงานวางแผนจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน 3 มีระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง 4 จัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ 5 บุคลากรในสถานศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีคุณภาพ 6 การนิเทศและการประเมินผลการดำเนินโครงการ และการนิเทศภายในชั้นเรียนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง 7 ส่งเสริมให้บุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ 8 ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 9 ส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียนสร้างระเบียบวินัยโดยกระบวนการสภานักเรียน อัตลักษณ์ผู้เรียน วิถีพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษาวินัยดี โรงเรียนบ้านคอท่อนน้อย ได้คะแนนผลสัมฤทธิ์ระดับชาติระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กชายทิติพัฒน์บัณฑิต วิชาคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 โดยระดับเขตได้จัดขึ้นณ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นและโรงเรียนสนามบิน ซึ่งในครั้งนี้โรงเรียนบ้านคอท่อนน้อยได้รับรางวัลชนะเลิศ 9 กิจกรรม รวมกับทุกรายการเป็น 25 เหรียญ และเป็นอันดับที่ 4 จากกว่า 148 โรงเรียนในขอนแก่นเขต 1 โดยเป็นรองเพียงโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น โรงเรียนสนามบิน และโรงเรียนบ้านม่วง นับเป็นปีที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านคอท่อนน้อยในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ผลการแข่งขันกีฬานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เปตองชายมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ 3 ปีซ้อน การประกวดการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เป็นการนำเอาหลักสูตรการต่อต้านทุจริตมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมและปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี โดยโรงเรียนบ้านคอท่อนน้อยได้เป็นตัวแทนของเขต เข้าแข่งขันในระดับภาค ณ จังหวัดอุดรธานี และได้ติด1ใน 5 จากโรงเรียนในภาคอีสานตอนบน ได้เข้าแข่งขันต่อในระดับชาติที่กรุงเทพมหานคร อันเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าของโรงเรียนบ้านคอท่อนน้อยเป็นอย่างยิ่ง ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทย์น้อยประจำปี 2567 ครูดีเด่นประเภทครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในงานวันครูครั้งที่ 69 พุทธศักราช 2568 แนะนำครูและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ภายในโรงเรียนบ้านคอท่อนน้อย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ นายอนันต์พร บุญพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอท่อนน้อย ว่าที่ร้อยตรีพิชัยวุฒิละมูลมอน ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา นางสาวแก่นจันทร์คุ้มไพฑูรย์ ครูชำนาญการประจำชั้นระดับปฐมวัย นายวิทยาพัฒนาโชติ ครูชำนาญการกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวสุภัตราแสนสง ครูชำนาญการกลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางรัชชุดาคำอาจ ครูชำนาญการกลุ่มสารภาษาต่างประเทศ นางสาววิไลวรรณจันทโลลน ครูชำนาญการกลุ่มสาระสังคมศึกษา นางฤทัยรัตน์จันทลุน ครูกลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวพีรณัฐ พายจันทร์ ครูกลุ่มสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางอำพรแก้วกองนอก กลุ่มสาระภาษาไทย นายณัฐณรงค์ผาตะพงศ์ครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ นางสาวจิราพรสมขันตี ครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ นายณัฐพงษ์วงศ์ภักดี ครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ นายปัญญวิทย์ภูจอมจิต ครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา นางสาวเมธิการกันทเนศ ครูกลุ่มสาระศิลปะ นางจารุณีคงศิริ ครูธุรการ นางรุ่งอรุณเถื่อนโยธา ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ